สถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 โดยสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดบึงกาฬ วิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬ และวิทยาลัยเทคนิคเซกา ให้ความสำคัญตามแผนยุทธศาสตร์ 20 ปี และ 12 นโยบาย การจัดการศึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายการยกระดับการศึกษาอาชีวศึกษา แบบองค์รวม โดยใช้พื้นที่เป็นฐานของดร.สุเทพ แก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา รวมถึงแนวทางการขับเคลื่อนการวิจัยนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์อาชีวศึกษา เข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม และพาณิชยกรรม ของรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ท่านสมพร ปานดำ ภายใต้การขับเคลื่อนของดร.นิรุต บุตรแสนดี ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยได้รับทุนวิจัยจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม Thailand Science Research and Innovation ภายใต้โครงการส่งเสริมสร้างการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ เพื่อเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม พื้นที่เป้าหมาย จังหวัดหนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ และสกลนคร การที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 ตอนบน เป็นจุดเชื่อมทางสายไหม หรือนโยบาย One Belt One Road ของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นเส้นทางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของโลก จากการตอบรับนโยบายนำสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา สังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดบึงกาฬ ในการดำเนินงานครั้งนี้ จึงเกิดโครงการส่งมอบสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมให้กับวิสาหกิจชุมชน หน่วยงาน และกลุ่มอาชีพภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ โดยมีผลงานสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมที่ได้รับทุนวิจัย ภายใต้โครงการเสริมสร้างการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ เพื่อเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม ของสถานศึกษาสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดบึงกาฬ และได้นำผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมมาจัดแสดงนิทรรศการจำนวน 34 ชิ้นงาน และผลงานสิ่งประดิษฐ์มอบให้ชุมชน กลุ่มวิสาหกิจ หน่วยงาน ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนำไปใช้ประโยชน์จำนวน 8 ชิ้นงาน รวมมูลค่า 264,000 บาท ประกอบด้วย รถฉีดพ่นละอองฝอยฆ่าเชื้อโรคและไวรัสโควิด-19 ชุดตรวจใต้ท้องรถออนไลน์ ผงปลาร้าสมุนไพรไอโอดีน ปั๊มโซลาร์เซลล์อเนกประสงค์ รถเข็นเก็บยางพาราก้อนถ้วย เครื่องสับหญ้าเนเปียทำอาหารสัตว์เลี้ยงวัวพอเพียง เครื่องบดสับต้นกล้วยทำอาหารฟาร์มไก่ไข่ เครื่องร่อนทำความสะอาดข้าวเปลือก ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้เกิดการคิดค้นและพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมเท่านั้น แต่สถานศึกษาอาชีวศึกษาจังหวัดบึงกาฬจะมุ่งพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ในการพัฒนาประเทศในส่วนร่วมให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป